สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะวันนี้เฮาก็มายังมาเลี้ยงโอ้ตีแต่ไล่แล้วครับ ตีแต่ไล่บินขึ้นนะครับนี่ ผมก็มาครับสาวน้อยครับวันนี้เอามังกรออกมาหลังจากที่มื้อเช้านั้น จัดไปเต็มหนึงนะครับเนาะนี่ครับสาวน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงครับไม้นี่เป็นตะคือบ่
เป็นตะคืออยู่ดอก
<laughs> เป็นตะคือ
แดดกระแดด
เดียดกระเดียดไปซั่นครับพี่น้อง
เมื่อยแดดแล้ว
ครับเฮาสิย่างเข้าไปเบิ่งน้ำผุนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปหาหม่องใส่กันว่าสิได้ใส่กิ่ง หรือสิได้ใส่ดินเนาะครับเนาะ หากิ่งเหมาะๆครับมันจังสิได้คลิปงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะไปเฮาย่างไปเลยครับ ครับสาวน้อยกำลังมาครับพี่น้อง กำลังมาแล้วครับ วันนี้เพิ่นหยุดงานครับเพิ่นได้ออกมานำ
โอ้ยร้อนร้อน
ฮ้อนๆว่าซั่น
เมื่อยแดด
ครับเดี๋ยวเราสิย่างไปทางพุ่นเนาะครับเนาะบัดนี้ ครับไปเลยครับบัดที่นี่ พุ่นครับพี่น้อง กำลังคู่อยู่ทางพุ่นครับ โอ้หนุนดีขนาดพี่น้องตอนนี้ พุ่นครับ ผมว่าสิย่างไปใส่ทางพุ่นเนาะครับเนาะ นี่มันก็เป็นน้ำครับนี่ ยามมื้อแลงมันสิมาลงกินน้ำนี่นี่แหละครับ นี่ครับนี่ มันตีแต่ไล่อยู่ต้นนี่เนาะครับเนาะ โอ้มันก็ตีเข้าไปพุ่นครับ นี่ครับพี่น้อง ผมเบิ่งหมองแล้วบ่มีกิ่งเหมาะครับ บ่มีหม่องใส่กิ่งนะครับเนาะ สิได้ต่อดินเนาะครับเนาะ นี่แหละครับนี่ว่าสิเอานี่เนาะครับเนาะ โอ้ได้วิวงามนี่ครับ นี่มังกรเงินกำลังขันครับ มาครับเอามาใส่กันเลยครับบัดนี้ มาครับพี่น้องเอามาใส่กันเลยครับบัดนี้ โอ้มันหยังละนอน ไม้นี่เสียงดีครับพี่น้อง ได้ยินเสียงคู่เสียงม่วนนี่ครับ ตอนนี้ก็สี่โมงแลงนะครับเนาะ สิบหกนาฬิกาครับ ของวันที่สิบสองครับผม ช่วงนี้ก็มังกรก็เจอแต่นกป่าให้ๆครับพี่น้อง มื้อเช้านั่นก็ ต่อกิ่งเนาะครับเนาะ ก็ได้แต้มหนึ่งครับ ตอนเลี้ยงก็เลยมาอีก จะเลยตอนนี้ก็แปด แปดสิบแปดโตแล้วเนาะครับเนาะ มังกรเงินผมก็ ซื้อมาได้หกเดือนครับอยู่นำผมในหกเดือนก็ได้เฉลย แปดสิบแปดโตนะครับเนาะ ก็นำเจ้าของเก่าเขาเจ้าก็ว่า ได้ประมาณหกสิบกว่าตัวว่าซั่นครับ คันเขาเจ้าว่าตัวได้ล่ะครับ อันนี้ก็ปักขึ้นพื้นเดียวคือเก่าครับพี่น้อง ยี่สิบห้าหลักนะครับเนาะ เป็นคลื่นของค่ายศรีสะเกษครับผม คลื่นต่อนกต่อไก่ศรีสะเกษครับ ผู้ใด อยากลองใส่เบิ่งกะติดต่อไปได้เลยครับทั้งช่อง YouTube เพิ่นครับ โอ้สาวน้อยเพิ่นก็ถ่าอยู่ต้นไม้นะครับเนาะ เพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นเลยบ่ออกมาครับ พอดีมื้อนี้เพิ่นหยุดงาน เรียบร้อยดีครับพี่น้อง แต้มที่แปดสิบเก้านะครับเนาะ โอ้สำหรับยามมื้อแลงครับ ครับตอนนี้ เสียงใหญ่ครับพี่น้อง เป็นเสียงใหญ่นะครับเนาะ โอ้ตัวใหญ่ดีครับ มังกรเงินก็จัดอีกแล้วนะครับเนาะ แต้มที่ แปดสิบเก้านะครับเนาะ สำหรับมังกรเงินตอนค่ำๆครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งไล่ครับตอนนี้ เต็มขอครับพี่น้อง เบิ่งดูมีของดีบ่ อืม ครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดสับตะไคร้ โอ้สับตะไคร้ว่าซั่น สับสไครต์เนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปสวยๆงามๆต่อไปนะครับเนาะ เอา